ฮ่าในที่สุดผมก็ต้อง comeback สู่วงการ Diablo สามครับผม เพราะว่าระหว่างรอ D ดี ไอ ผมเบื่อ ดี สอง นะครับ ก็ขอเล่น ดี สาม ระหว่างรอ ดี ไอ และ ดี สี่ แล้วกันนะครับ จัดไปครับพี่ชาย หลังจากที่ผมโหลดกลับเข้ามาแล้ว แต่ปัญหาเลยที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้คือ one two three what คือยังไงวะ เซิร์ฟมันปิดตอนกูจะเล่นหรือรหัสกูผิดหรือ <laughs> หรือจะเชื่อ oh my god แล้วแล้วแล้วกูจะได้เล่นไหมอ่ะโอ้โอ้เดี๋ยวเจอสักปะกว่าจะเข้าได้นะ คือยังไงอ่ะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วมัน bug อะไรงี้เหรอ Level ทู เจ็ดสิบ Transmog season ยี่สิบหก นะครับ ดูกันครับ เห็นเขาบอกว่า season นี้ Barbarian จะโหดนะวิสัตว์เลี้ยงเท่ conquest ง่ายด้วย Paragon หกหนึ่งสี่ เล่นไปได้ไง ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วสร้างตัวดีกว่า Barbarian เพศชายสี่ season ฮีโร่ come here กลับมาแล้วมานี่อะไรประมาณนี้นะ accept ก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง setting กันก่อนนะฮะ setting ก็คือเราจะไป challenge rift นั่นเอง ได้เป็นอะไร Necro โอ้โห ไม่เคยเล่นว่ะโอเคเราไปสี่คนแล้วกัน ไม่รู้จะมีใครมาอีกวะเอ้ย แล้วเมื่อกี้กด private แล้วเขาจะมากันได้ไหมนะ
ไอกากเล่นรอบเร็กไม่ผ่าน
เรามาพยายามกันอีกรอบนะครับ ทุกคนเพราะว่า ผมมันไก่อ่อนสำหรับ Necromancer แล้วกัน โอเคไป ไป รีบเลยรีบเลยปลุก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 เอ้าไปพิมพ์แชทปลุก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 ไปไป อันนี้เดี๋ยวผมจะเน้นหาตัวแชมเปี้ยนเลยแล้วกันนะเพื่อความไวโหตอนนี้ช้าแล้ว ช้าช้าช้าผมมันเดินช้ามาก ทันไหมเนี่ย ปุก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 นี่เจอตัวแชมเปี้ยนละ เดี๋ยวใช้อันนี้แดกไปซะแดกไปซะแดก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 บิงบิงแดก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 ให้หมดแดกแดกทันอยู่ทันอยู่ถ้าเราตั้งใจเล่นดีๆทันแดกปุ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 กแดกแดกดิแดกแดกแดกมันแดกมันเฮ้ยนี่นี่แหละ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 แต่แต่แต่จะตีตื้นเพราะเพราะพวกมอนแชมเปี้ยนเนี่ยช่วยไว้นี่แหละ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 ไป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 ทัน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 ไปอีกชั้นหนึ่งอะทันเลยเพราะว่าอีกชั้นหนึ่งมอนแชมเปี้ยนเยอะ มาดิ เอ้ายังไม่ตาย ยังไม่ตาย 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 ปลูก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  กด กด แดก แดก ตายยัง ตายยัง โอ้ยังไม่ตาย ยังไม่ตายก็มาดิครับ มาดิครับ พี่ชาย โห ผมก็เกือบตายว่ะ หุยหุยแล้วจะเข้าไปทำไมล่ะ มา มา กินไป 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 กิน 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 กินไป โอ้ย เกือบหมดหลอดเลยจังหวะเมื่อกี้ กินไป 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 ผ่านจนได้ครับ Challenge Rift Complete นะฮะ ห้านาที ยี่สิบเก้า วิ ห้านาที ยี่สิบเก้า วิ เป็นอันเสร็จสิ้น Success นะฮะ โอ้ ชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจเลยครับ ชื่นใจ โอเค เราไปรับรางวัลกันในอันนั้นดีกว่า มา กลับมาตัวหลักของเรานะครับ Adventure นะฮะ Challenge Rift Campaign Start ไปดี Start Adventure ที่ Normal ไปก่อน ไหนมีอะไร มีอะไร มีอะไรให้ผม มีอะไรให้ผม หมอได้ไดโบสอง เข้ามานานๆทีเข้ามานะครับ เราต้องแต่งตัวก่อน ไหนมีอะไรอัปเดตให้ Wing of ว้า ปีกจาก Immortal ปะยังไม่ผิด ใช่ ใช้ซะเลย ก็สัตว์เลี้ยงจาก Immortal นะครับ แจกฟรีนะ ตอนนี้ถ้าใครเข้าเราก็จะได้เลย แต่ผมก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ไม่ค่อยได้เข้าเล่นเลยดีกว่า ยอ พอเข้ามาผมต้องอัพอะไรนะ ลืมลืมลืม เงินไม่มีต้องรับรางวัลก่อนนี่ รับรางวัลจากคนไหน รับรางวัลจาก Challenge Rift เนี่ยครับ เมื่อเราทำ Challenge Rift เราก็จะได้ของมา นี่ตั้งหากอ่ะ โง่ไปนิดนึง ทำไมของมันน้อยจังวะ น้อยกว่าที่คิด อ่ะ กับเงินห้าล้าน เงินห้าล้านผมไปอัพอะไรวะ เออ คือนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ อ่า ถ้าอยากรู้ว่าไปอัพอะไรก็ติดตามกันต่อ part หน้าดีกว่า เออ เอางี้ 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 หรือจะดู stream stream สดก็คอมเมนต์กันนะ ถ้าอยากดู stream สดไดโบสามก็คอมเมนต์เลย หรือถ้าอยากดูเป็น part part ไปก็รอติดตามต่อ part หน้านะครับสำหรับตัว Barbarian นี้ หรือผมโผล่มาอีกที ผมอาจจะเซอร์ไพรส์ level up ไปแล้วแล้วก็ได้ โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ นี่ แต่ภาพแม่งไม่ค่อยสวยวะ หรือว่าผมปรับปรับต่ำวะ อืม V V Sync ก็ high นะ ก็ high แล้วนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ